ธรรมชาติและวิถีชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไป เพราะขยะเกินความควบคุม GC ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานด้านการจัดการขยะ ร่วมกับวัดจากแดง เปลี่ยนขยะให้เป็นบุญ หนุนอุปกรณ์ เสริมความรู้ให้ชุมชน เกิด Learning Space ใช้พลังงานส่วนหนึ่งจากธรรมชาติ ที่นี่จะบอกวิธีการจัดการขยะครบวงจร จัดการเศษอาหารให้เป็นปุ๋ย และผลิตภัณฑ์น้ำยาอเนกประสงค์ เปลี่ยนถุงพลาสติกให้เป็นน้ำมัน กล่องนมเป็นเก้าอี้ ขวดแก้วเป็นพระ ขวดพลาสติกเป็นจีวร เป็นหมวก เป็นเสื้อ นี่คือ Upcycling Model เข้าใจง่าย แค่เอาขยะกลับมาใช้ใหม่ แล้วอัตลักษณ์จะเพิ่มมูลค่าในตัวเอง พาขยะมาที่นี่ บุญก็ได้ ความรู้ก็มี หมู่ญาติมิตร เปลี่ยนขยะให้เป็นบุญ
ขยะจัดการได้ไม่ยากเจริญพร